ยิ้มเด้อ ยิ้มเด้อ บ่ยิ้มบ่งามเด้ ชาวบ้านหลายๆ คนเพิ่นก็พากันมาตักน้ำตักท่าเนาะ ยามแลง บางคนก็มาอาบพี่น้อง นี่ คุ้มพึกคุ้มพึกเลยเนาะ หลายคนเนาะพี่น้องเนาะ กิจวัตรประจำวันของเพิ่นพี่น้องเนาะ ยามเช้ายามแลงก็คือเพิ่นก็สิตำข้าวแบบนี้ล่ะเนาะ นี่ โอ้ ตำแจ่วเนาะพี่น้องเนาะ นี่ มา แฮงขนาดพี่น้อง นี่
จะขับมาแล้ว โอ้ มาแล้วหนีเลย แล้ว
พร้อมแล้ว
ครับ <laughs> พร้อมแล้ว
สบายดีและสวัสดีบรรดาพ่อแม่พี่น้องหมดสู่ผู้สู่คนอีกตื่มเช่นเก่าเช่นเคยเนาะ
เจ้า สบายดีอีกคือเก่าเนาะ
กะมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับพวกเฮาสองคนคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ อยู่ที่บ้าน
บ้านห้วยซัง
ห้วยซัง เมืองผาอุดม แขวงบ่อแก้วเนาะ กะกับบ่าวไทดำพากันมาเลาะเล่นเนาะ เบิ่งวิถีชีวิตของชาวบ้านอยู่ในเขตนี้แหละ เดี๋ยวสิเป็นแนวใดกะเกียมไปติดตามรับชมพร้อมๆ กันเนาะพี่น้องเนาะ
ทางช่องของดำมาลาว แล้วก็บ่าวไทดำเนาะพี่น้องเนาะ
กะฝากเข้าไปติดตามทางช่องบ่าวไทดำเนาะ เดี๋ยวสิขึ้นหน้าช่องเพิ่นให้พี่น้อง <laughs> สบายดี แม่นหยังอยู่ทางหลังหั่น บังแม่นหยัง <laughs> สงสัยเพิ่นอายพี่น้อง นี่ แล้วก็ทางนี้เนาะ ชาวบ้านเพิ่นกำลังตำข้าวพี่น้องเนาะ พอดีบังเอิญมาแล้วก็มาเห็นเนาะ ปกติก็บ่ค่อยสิได้เห็นละอยู่บ้านนี้ ก็ถ้าหากว่ามีโชคดีก็ได้เห็นเนาะ มื้อนี้เฮาก็โชคดีพี่น้อง มาแล้วก็จวบเพิ่นตำข้าวเนาะ เดี๋ยวเฮาเข้าไปเบิ่งเนาะ ว่าเพิ่นตำนี่ ตำกันจั่งใดพี่น้อง แล้วก็ทางพู้นเนาะ ทางพู้น พู้น ทางพู้นนี่สิเป็นบ่อนที่ว่าชาวบ้านเพิ่นพากันมาอาบน้ำอาบท่าเนาะ ตำข้าว
ค่อยๆ ไปถ่ายไว้เลย
อันนี้ก็ลุกเวียกมาติ
กำลังเวียกหน้ามาพี่น้องเนาะ
ຍາມແລງນະນີ້ເພິ່ນກໍເຮັດວຽກແລ້ວເນາະ.
ຊ່ວງນີ້ກໍເປັນຊ່ວງທີ່ເພິ່ນກຳລັງ
ຕຳເຂົ້າໄໝ? ງໍເມ
ງໍພຣິມ
ງໍພຣິມ. ກະທີ່ຢູ່ທາງດ້ານຫຼັງເນາະພີ່ນ້ອງ ກໍຄືຊາວບ້ານເພິ່ນກຳລັງຕຳເຂົ້າເນາະ. ຄືຄວາມຈິງກະບັນຍາກາດແບບນີ້ເນາະ ໄດ້ຍິນ ເຫັນຫຼາຍໆຄອມເມັນເນາະ ເຫັນພີ່ນ້ອງຝັ່ງໄທຫຼາຍໆຄົນເພິ່ນຄອມເມັນວ່າ ຕ້ອງຍ້ອນໄປເມື່ອ 50-60 ປີກ່ອນຈຶ່ງຊິໄດ້ເຫັນບັນຍາກາດແບບນີ້ນະ. ແຕ່ວ່າຢູ່ບ້ານເຮົານີ້ກະຍັງພໍມີໃຫ້ເຫັນຢູ່ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ບາງສວນ ບາງໝູ່ບ້ານກໍຄືຍັງພໍມີໃຫ້ເຫັນກັນຢູ່ເນາະ. ນີ້ເພິ່ນກໍຊິຕຳແບບນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ໂທ້ ແຊບເນາະນ້ອຍເນາະ. ກິນໝາກແຕງ. ພໍດີທາງນີ້ນະພີ່ນ້ອງ ເຫັນນ້ອງຊາຍເພິ່ນເກືອໝູ <laughs> ນີ້ເນາະ ຮັງໝູເພິ່ນນີ້ ເອົ້າ ພີ່ນ້ອງ ນີ້ ງ່າຍໆເນາະເພິ່ນເຮັດ. ອັນນີ້ແມ່ນອັນເພິ່ນໃສ່ຮຳແຕ່ກີ້ເນາະ ນີ້ ເພິ່ນໃສ່ຮຳໄວ້ເກືອໝູພີ່ນ້ອງ. <laughs> ເດັກນ້ອຍຫຸມຜຶກຫຸມຜຶກເລີຍພີ່ນ້ອງ. ນີ້ ທາງນີ້ກະເພິ່ນກະເກືອໝູເນາະ. ຊ່ວງເວລາທີ່ເຮົາມາເປັນຊ່ວງແລງໆ ພີ່ນ້ອງ ໄປທາງໃດກໍເລີຍວ່າເຫັນແຕ່ຊາວບ້ານເພິ່ນເຮັດວຽກເນາະ. ເຈີຂອງດີພີ່ນ້ອງເອີຍ. <laughs> ຊາວບ້ານເພິ່ນກະກຳລັງພາກັນລຸກມາແຕ່ວຽກພີ່ນ້ອງ ມາແຕ່ໄຮ່ແຕ່ສວນ. ຍິ້ມ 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 ບໍ່ຍິ້ມບໍ່ງາມເດ້. <laughs> ໄປແມ່ນຫຍັງມາ ໄປໄຮ່. ເຂົ້າງາມເນາະປີນີ້ເນາະ. <laughs> ງາມແທ້.
ດຳບ່າວລາວດີໃຈສຸດທີ່ເຫັນພາບບັນຍາກາດແບບນີ້ເນາະ ຍິ້ມຈົນວ່າ
ສະບາຍໃຈພີ່ນ້ອງ.
ແຫ້ງໝົດ.
<laughs> ພໍດີເຮົາມາແລ້ວກໍເຫັນເດັກນ້ອຍເຂົາເຈົ້າຫຼິ້ນເຄື່ອງຫຼິ້ນ ແມ່ນຫຍັງຫັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງ. ມານີ້ອ້າຍເບິ່ງແດ່ ມັນແມ່ນແມ່ນຫຍັງ? <laughs> นี่ อันนี้มันรถเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ดูแม่นหยังนะ อันนี้เอิ้นแม่นหยังนะ <laughs> นะ ตัวนี้ก็คือแบบเป็นเครื่องหลิ้นเนาะพี่น้องเนาะ เครื่องหลิ้นของเด็กน้อยอยู่บ้านเฮานี่แหละ กาบมะพร้าวเนาะ ตัวที่มันหล่นมาแล้วก็เพิ่นก็เอามา โอ้โห เพิ่นหลิ้นเนาะเนาะ หลิ้นเนาะเด้ ยู้ ยู้ ลองยู้เบิ่ง <laughs> เนาะ นี่สิหลิ้นแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ ยู้ไปยู้มา คือรถนี่แหละ แล้วก็ตัวนี้แม่นเอาเกิบบ่ หรือว่าแม่นหยัง ไม้ เอามาเฮ็ดเป็นล้อเนาะ นี่ เอาไม้มาเจาะเฮ็ดเป็นตีนรถ อันนั้นนี่ตางน้ำได้พร้อมติ แม่นน่ะ
เฮ้ย ตางน้ำได้
<laughs> นะ รถตัวนี้นี่ตางน้ำได้พร้อมพี่น้อง ตัวนี้ก็คือบ่อนเพิ่นตักเครื่องตักนั่นเนาะพี่น้องเนาะ เวลาเด็กน้อยเห็นโทรศัพท์ หรือว่าเห็นหมู่ของเพิ่นอยู่ในโทรศัพท์นี่ เพิ่นก็สิพากันหุมมาเบิ่งเนาะ นี่ คนหลายหลายพี่น้อง เขตนี้นะ นี่ <laughs> พากันเบิ่งผู้นั้นพี่น้อง พอดีบ่าวไทดำเพิ่นถ่ายผู้นั้น ส่วนที่เหลือก็พากันมามุงเบิ่งนั่นนี่แหละพี่น้อง นะ พอดีช่วงเฮามาก็เป็นช่วงแลงๆ ก็ชาวบ้านเพิ่นก็กำลังแต่งคบแต่งกิน เฮ็ดแม่นหยังกิน <laughs> ขอถ่ายรูปด้วยเนอะ นี่ โอ้ ตำแจ่วเนาะพี่น้องเนาะ นี่
แจ่ว
นะ แต่งคบแต่งกินยามแลงเนาะ ขอบใจเด้อ แต่งมือ ถ่ายรูปเด้อเนอะ <laughs> เพิ่นกำลังสิแต่งอยู่ครัวกินเนาะ แม่นๆ แม่นหยังอันอยู่ในหั่น จีนาย โตจีนายเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นกำลังคั่วจีนาย
ขึ้นยาม
ภาษาเพิ่นนี่เอิ้นแม่นหยังฮู้แหละ
กับยาม
เฮาก็ฮู้ภาษาเพิ่นแต่บ่ฮู้เด้เนาะ
กะเอา
<laughs> เพิ่นกำลังสิแต่งกินพี่น้อง โตนี่ก็คือเป็นบรรยากาศอยู่ภายในหมู่บ้านเนาะพี่น้อง มีหลายๆบรรยากาศให้สัมผัสเลยเนาะ ทั้งเด็กน้อยที่ว่ากำลังเลาะเล่นแล้วก็ ชาวหนุ่มเนาะที่เพิ่นกำลังพากันเล่นกีฬาแล้วก็บางส่วนเนาะ พูดชาวบ้านเพิ่นก็กำลังพากันลุกมาแต่เวียกพี่น้องนะ ทางเพิ่นก็กำลังตำข้าวเนาะ กิจวัตรประจำวันของเพิ่นพี่น้องเนาะ ยามเช้ายามแลงก็คือเพิ่นก็สิตำข้าวแบบนี้ล่ะเนาะ เป็นเรื่องที่ว่าสามารถซอกเบิ่งได้เนาะ อยู่ในขอบเขตของบ้านเฮานี่เนาะพี่น้องเนาะ
คันเมื่อยเลยคันเมื่อยแล้วก็ยิ้มเลยเนาะเห็นลูกหลานแล้วก็ยิ้มเลยเนาะลูกหลานมาให้กำลังใจอยู่นี่เนาะ นี่เนาะพี่น้องเนาะ มีการเก็บเกี่ยวจากเวียกเพื่อนเนาะ งานเด็กน้อยเนาะ นั่งเล่น
ก็ยามแลงๆแบบนี้ฤดูนี้ก็เป็นฤดูที่ว่าเก็บเกี่ยวเนาะ ตอนแลงเพิ่นก็สิพากันแบกข้าวแบกน้ำมานี่แฮงขนาดพี่น้อง <laughs> แบกเทื่อละเป่าเลยนะ โอ้โถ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 สุดยอด อยากล้มนำเพิ่นอยู่เนาะ แต่ว่าเห็นใจเพิ่นพี่น้อง แบกข้าวมาคือจิหนักก็เลยว่า
มันจะเป็นการเตะเข่าเตะน้ำของเพิ่นอะไรนี่
นี่เตะเข่าพี่น้อง
เตะน้ำเป็นของกินเพิ่นเนาะ เตะแต่ละ
ก็ตัวนี้ก็คือเป็นบ่อนใส่น้ำใส่ท่าของชาวบ้านเนาะ อยู่บ้านเฮานี่ก็เพิ่นก็สิใช้เป็นน้ำรินเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ คือช่วงก่อนหน้านี้ก็แม่นใช้น้ำห้วยน้ำบ่อแต่ว่าพอฮอดฤดูฝนเนาะ ฝนตกแล้วก็น้ำห้วยมีน้ำก็เพิ่นก็สิใช้น้ำรินเนาะพี่น้องเนาะ ก็พอดีเฮาเข้ามาในหมู่บ้านนี่ก็พอดีเป็นช่วงแลงๆเนาะเห็นชาวบ้านเขาเจ้าพากันมาอาบน้ำอาบท่านี่ ตอนนี้ก็คือเป็นน้ำก๊อกพี่น้องนะ ชาวบ้านหลายๆคนเพิ่นก็พากันมาตักน้ำตักท่าเนาะยามแลงบางคนก็มาอาบพี่น้อง นี่หุ่มพึกหุ่มพึกเลยเนาะ นี่หลายคนเนาะพี่น้องเนาะ ไปเลย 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 ยิ้มเด้อ ยิ้มเด้อ บ่ยิ้มบ่งามเด้ ตัวนี้ก็คือเป็นบ่อนที่ว่าชาวบ้านเพิ่นเนาะ พากันมาอาบน้ำพี่น้อง นี่ ผู้แสบผู้สาวพากันมาอาบน้ำหลายๆ พี่น้องเอ้ย นี่
โอ้ จะทำมาแล้ว โอ้ มาแล้วหนีเลย แล้ว อ่านจดหมาย จดหมายกันมือ
สาวน้อยอยู่บ้านป่าเนาะพี่น้องเนาะ